สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าว NBT ภาคใต้ของเรานะครับขอนำคุณผู้ชมมาที่โครงการสะพานต่างระดับซึ่งเป็นสะพานต่างระดับลำดับที่ 42 ของประเทศไทยครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรานี่เองจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือถนนทางหลวงหมายเลข 417 ซึ่งจะเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 41 ตรงนี้นะครับเห็นนะครับด้านซ้ายมือนี่นะครับซึ่งจะทำให้การเดินทางของพี่น้องประชาชนในภาคใต้ของเรานี่มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้นลดการสูญเสียทางอุบัติเหตุเนื่องมาจากว่าพี่น้องประชาชนถ้าเดินทางมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีสามารถเดินทางตรงนะครับทางนี้นะครับทางเส้นทางนี้เข้าสู่สนามบินได้เลยขณะเดียวกันนะครับจุดเด่นของสะพานต่างระดับตรงนี้คนที่จะเดินทางจากสนามบินนะครับพี่น้องประชาชนที่เป็นนักท่องเที่ยวเดินทางจากสนามบินก็สามารถเดินทางตรงเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับในทางต่างระดับเส้นทางนี้ได้เช่นเดียวกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับทางต่างระดับแยกท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นจุดตัดบนทางหลวงหมายเลข 41 กับทางหลวงหมายเลข 417 จังหวัดสุราษฎร์ธานีให้การเดินทางและการขนส่งสินค้าสะดวกรวดเร็ว รวมถึงสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินในการคมนาคมขนส่งของพี่น้องประชาชนให้เพิ่มสูงขึ้นด้วย การก่อสร้างในขณะนี้มีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 90% สำหรับทางต่างระดับแยกท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้การเดินทางและการขนส่งสินค้าสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยและคาดว่าจะแล้วเสร็จเปิดบริการให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ในเดือนธันวาคม 2566 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ด้วย
แล้วเสร็จนะฮะประโยชน์ที่จะได้รับก็หนึ่งก็คือการเดินทางจะรู้สึกมีความสะดวกปลอดภัย และก็ป้องกันการสูญเสีย อุบัติเหตุที่เกิดกับประชาชนในพื้นที่และที่สัญจรทั่วไป ข้อที่2ก็คือจะรองรับปริมาณการจราจรที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับ เนื่องจากจุดตัดบริเวณดังกล่าว เป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่าง ภาคใต้ฝั่งตะวันออก กับสนามบินสุราษฎร์ธานีนะครับเพื่อรองรับการจราจรที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคตนะฮะตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่3ก็คือรองรับการกระจายความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ในอนาคตนะฮะ และพัฒนาส่งเสริมให้เป็นศูนย์ทางการคมนาคมขนส่ง ทางถนนในอนาคตได้ครับ
สำหรับทางต่างระดับนี้อยู่บริเวณทางหลวงหมายเลข 41 ถนนสายเอเชียหรือสายสี่แยกปฐมพรพัทลุง เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 417 สายท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีค้อล่าง มีระยะทางกว่า 4 กิโลเมตรเศษในพื้นที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีกับภาคใต้ฝั่งตะวันออกและต่อเนื่องภาคใต้ตอนล่างกับภาคใต้ตอนบนที่ปัจจุบันมีปริมาณการจราจรค่อนข้างหนาแน่น โดยในระยะ 1 กิโลเมตรจะเป็นทางเข้าออกท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีซึ่งปัจจุบันมีจำนวนเที่ยวบินและจำนวนผู้โดยสารและนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น โดยท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีมีแผนก่อสร้างศูนย์ขนส่งผู้โดยสารเพิ่มเติมปรับปรุงภายในอาคารผู้โดยสารตลอดจนลานจอดรถภายในท่าอากาศยานต่างๆตามนโยบายของกระทรวงคมนาคมที่ต้องการให้การเชื่อมต่อการเดินทางจากท่าอากาศยานไปทางบกแบบไร้รอยต่ออีกด้วย
มันจะเป็นผลดีสำหรับกับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการสนามบินสุราษฎร์ธานีของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการประหยัดเวลาแล้วก็มีความปลอดภัยในการเดินทางเข้าออกสนามบินนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการสนามบินของเราเองเนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าการเดินทางสะดวกสบายแล้วก็ ประกอบกับที่นักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดสุราษฎร์ของเราเองเริ่มมีเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้การเดินทางสะดวกสบายแล้วก็เชื่อมโยงไปในทุกภาคส่วนต้องขอบคุณทางในตัวจังหวัดเองแล้วก็ทางของแขวงการทางที่1นะครับที่ทำเส้นทางให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น
คุณผู้ชมครับในการออกแบบทางแยกต่างระดับแยกท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีนับเป็นสะพานทางแยกต่างระดับลำดับที่ 42 ของประเทศไทยซึ่งกรมทางหลวงได้ใช้แนวคิดร่วมสมัยเน้นประโยชน์ใช้สอยเพื่อแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดให้เดินทางได้ไหลลื่นคล่องตัวทุกทิศทางรวมทั้งป้องกันการลดปัญหาอุบัติเหตุมีรูปแบบต่างๆโดยพิจารณาจากสภาพพื้นที่ก่อสร้างและลักษณะการใช้งาน ให้มีความสะดวกสบายรวดเร็วและปลอดภัยต่อประชาชนเพื่อเพิ่มพลังการเดินทางของภาคใต้เป็นของขวัญรับปีใหม่ให้กับประชาชนที่จะถึงนี้ด้วย คุณผู้ชมครับจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะครับก็คือท่าอากาศยานนานาชาติของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับและแน่นอนครับเมื่อทางยกระดับนะครับสามารถเชื่อมต่อจากพื้นที่ภายนอกเข้าสู่บริเวณสนามบินได้นะครับก็เชื่อว่าการเดินทางของพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวนะครับอย่างคุณผู้ชมจะได้เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับก็จะทำให้สะดวกสบายและมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นซึ่งในขณะนี้นะครับท่าอากาศยานนานาชาติสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้มีการปรับปรุงในพื้นที่หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นรันเวย์ของลู่วิ่งทางวิ่งของเครื่องบินรวมถึงทางเชื่อมต่อของผู้โดยสารที่จะนำเข้าสู่เครื่องบินก็คือสะพานท้องช้างนั่นเองนะครับและก็นอกนั้นยังมีบริเวณรายรอบที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงซึ่งก็คาดว่าในอนาคตจะทำให้การเดินทางของพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและภาคใต้เป็นอย่างมากครับ ธีรพัฒน์เทียมแท้ถ่ายภาพธาราวุฒิวิชดิตรายงาน